และหลังจากเสด็จเถลิงถวัลย์ราชไม่นานนัก ทรงกำหนดแผนเดินทัพไปตีนครกัมพูชา เนื่องเพราะ เขมรคอยซ้ำเติมไทยขณะที่ไทยรบกับพม่าอยู่สม่ำเสมอ ทรงให้เกณฑ์ทัพเพื่อไปตีกัมพูชา เมื่อกลางเดือนยี่พุทธศักราช 2135 ซึ่งเป็นขณะเดียวกันกับที่ทัพพม่าได้ยกเข้ามาทางด่านเจดีย์3องค์ จึงทรงให้เปลี่ยนที่ประชุมพล แทนที่จะไปตั้งที่ทุ่งบางชวดเพื่อตีกัมพูชาให้ไปตั้งที่ทุ่งป่าโมกแขวงเมืองวิเศษชัยชาญเพื่อรับกับทัพหงสาวดี ลุถึงวันจันทร์เดือนยี่แรม2ค่ำปีมะโรงพุทธศักราช 2135 พญาศรีไสยนรงค์แม่ทัพหน้ายกทัพเข้ารบข้าศึกที่ดอนเผาข้าว แต่เนื่องจากกำลังของฝ่ายศัตรูมีมากจึงทานทัพไม่ไหว และได้แตกพ่ายกลับมา ในครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวรเจ้าอยู่หัวได้ทรงกริ้วและรับสั่งว่า ไม่ได้สั่งให้รบกลับไปรบ
ปกป้องแผ่นดินแม้เลือดรินไหล แม้เลือดรินไหล
หลังจากที่ทัพไทยพ่ายศัตรูในครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวร ได้ทรงคชาธานพร้อมสมเด็จพระเอกาทศรสยกทัพหลวงสวนเข้าประจันทัพพม่าและช้างส่งเป็นช้างชนะงาตกมันทั้งสองเชือกจึงวิ่งเตลิดเข้าไปในกองทัพหงสาวดีไพร่พยุหโยธาตามไปไม่ทัน เมื่อทรงเห็นว่าพระองค์กำลังตกอยู่ในวงล้อมของเหล่าศัตรู
เจ้าพี่ จะมัวนิ่งเฉยอยู่ใย ทำไมจึงไม่ไสช้างออกมาทำยุทธหัตถีแก่เรา นับต่อแต่นี้ไป จะไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใด ทำการยุทธหัตถีเช่นนี้อีกแล้ว
สมเด็จพระนเรศวรทรงมีชัยในสงครามยุทธหัตถี โดยพระมหาอุปราชาต้องพระแสงง้าวขาดสะพายแร่งซบสิ้นพระชนอยู่กับคอช้าง สมเด็จพระเอกาทศรสก็ทรงเผด็จศึกสังหารเจ้าเมืองจาปโรสิ้นชีวิตเช่นกันทัพผงสาวดีก็แตกพ่ายไม่เป็นขบวน